โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมีอมรินทร์ต่อนะคะพี่เต้ย
อ๋อ
เอาเป็นว่าพวกเราถ่ายแล้วกันนะ
ใช่
<laughs>
อ่ะว่า
ได้ค่ะ
โอเคนะ เต้ยก็แบบเออ
โอเคโอเค <laughs> มีอย่างนี้ด้วยว่ะ
เอาน้องจะได้ไม่มี
<laughs> โอเคค่ะ
ต่อสัญญาเอ้ยหมดสัญญาปุ๊บต่อสัญญาต่อ
ค่ะก็มีล่าสุดก็ได้คุยกับผู้ใหญ่แล้วค่ะ ก็ต่อสัญญาต่อค่ะสามปีค่ะ
คือผู้ใหญ่แบบป้อนงานให้เราเยอะเลยก็เลยแบบอยากอยู่ด้วยนาน
จริงๆก็ทำงานกับทางช่องแล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะ ก็คือเหมือนแบบมีบทอะไรใหม่ๆให้แบบท้าทายอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ happy ด้วยแล้วก็ตอนที่ไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยทุกอย่างคือมันมันแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยแล้วก็สนุกดีสบายใจค่ะ
กะอยู่แบบยาวๆกับช่องสาม
ก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อยๆเนี่ยก็สามปีแล้วก็เนี่ยก็ต่ออีกสามปีค่ะ
พอช่องดันให้เราเป็นนางเอกเบอร์เบอร์ต้นๆด้วยหรือเปล่า
โอ้ยก็ต้องขอบคุณทางช่องมากเลยค่ะ ที่แบบให้โอกาสดีๆเต้ยได้แบบเล่นละครได้พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆก็แบบอีกไกลเลยเนาะหมายถึงว่าแบบเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
รู้สึกว่างานละครเยอะขึ้นไหมคะพี่เต้ยพอ
ก็อ๋อทางนี้นะคะเอ่อละงานละละครเยอะขึ้นไหมเหรอคะคือก่อนหน้าเนี้ยเต้ยจะเป็นคืออยู่วงการมาแบบสิบปีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็จะมีแบบว่างานที่มันค่อนข้างแบบหลากหลายอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ก็มาโฟกัสที่ละครมากหน่อยค่ะ
จริงๆมาแบบทางด้านละครนี่คิดถึงเรื่องหนังเรื่องอะไร
คิดถึงมากค่ะชอบหนังจริงๆเป็นคนชอบหนังด้วยก็ชอบหมดแหละค่ะอะไรที่มันเป็นแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้างไหมคะช่วงนี้
ก็เดี๋ยวมีน่าจะมีโปรเจกต์อะไรที่แบบว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะเป็นหนังสั้นค่ะ
เป็นหนังแบบว่าหนังยาวนี่ไม่ไหว
หนังยาวยังค่ะแต่ก็มีคุยคุยอยู่คือทุกอย่างยังไม่ลงตัวแต่ว่าอันเนี้ยที่เหมือนแบบติดต่อมาล่าสุดแล้วก็เพิ่งรับไปค่ะเป็นโปรเจกต์หนังสั้นค่ะยังไม่บอกได้ไหมกลัวว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวรอแบบสรุปทุกอย่างเดี๋ยวจะบอกอีกทีค่ะ
แสดงว่าปีนี้ก็มีผลงานละคร เอ้ยผลงานการแสดงอะไรให้เล่นเยอะ
ค่ะก็มีค่ะเดี๋ยวเอ่อเดือนหน้าค่ะก็จะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ค่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
อืม
เป็นเรื่องอะไรนะ คุณหญิง
จบ
เรื่องเรื่องคุณหญิงจอมแก่นค่ะ
เข้ากับ character เรา
ก็อะไรประมาณนั้นค่ะใช่
comedy จ๋าเลยไหม
ก็เป็นแบบ comedy จริงๆก็มีแบบดราม่าอยู่ในนั้นด้วยค่ะแต่ว่าก็ชูโรงด้วยแบบอะไรที่มันเป็น comedy ค่ะอืม
ได้เห็นอะไรใหม่ๆหรือแตกต่าง
เห็นแน่นอนค่ะเรื่องนี้มีความแตกต่างที่ชัดเจนมากทางด้านกายภาพของพระเอกและนางเอกค่ะ
บอมธนิน
ใช่ค่ะ ก็คู่กับบอมค่ะ เล่นคู่กับบอมเรื่องนี้ค่ะ
ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยร่วมงานกับบอมเลยค่ะ แล้วก็แค่ไปยืนข้างๆก็แบบต้องมองเขาขึ้นไปอย่างนี้แล้วอะ
เทคนิคอะไรไหมเต้ยเพราะว่าความสูงแบบบอมเขาต้องอืม
กังวลไหมเออ
จริงๆแล้วเอ่อทางพี่เอิญแล้วก็ทางช่องก็เห็นว่าแบบเขาอยากให้แบบเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเออเอาเรื่องนี้มาแบบมาเล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีค่ะ แบบพระเอกตัวสูงมากนางเอกตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบสไตล์
เกาหลีนิดนึงเนาะ
เอ่อการ์ตูนญี่ปุ่น
ก็ก็ต้องลองลองดูค่ะว่าจะเล่าเรื่องออกมายังไงค่ะแต่เต้ยว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีค่ะ มุมกล้องนี่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสมมติ medium shot นางเอกหัวอยู่ตรงนี้พระเอกอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คู่กันมั้งหรือยังเอ่ย
ก็ยืนค่ะ ห่างกันประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้ค่ะ
คุยกับผู้จัดบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยจะเอาจริงๆเหรอว่ามาส่วนสูง
ฟุตพอดีเป๊ะ
ก็ตอนแรกที่ที่แบบมีติดต่อมาแล้วก็ฮะจริงเหรอคะ คือตอนแรกเต้ยคิดว่าแบบเออสงสัยเต้ยคงไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับบอมแน่เพราะว่าบอมสูงมากอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏปุ๊บพอคิดอย่างนั้นปุ๊บก็คือเป็นบอมเลยอะไรเงี้ย
เรายังอยากร่วมงานกับน้องอยู่แล้ว
ค่ะก็ก็จริงๆร่วมงานได้หมดทุกคนค่ะอืม
จริงๆก็คิดว่าความสูงไม่เป็นอุปสรรคเนาะ
อะไรนะคะ ไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะ ใช่ค่ะ ก็รับรองว่าแบบออกมาน่ารักแน่นอนค่ะละคร เพราะว่าก็เข้าไปทำการอ่านบทแล้ว ก็ดูแบบเรื่อง character อะไรอย่างงี้แล้วค่ะ น่าสนใจ
ชอบกับบอมแล้ว
เจอกันไปแล้วรอบนึงค่ะ เป็นแบบว่าเอ่ออ่านบทด้วยการ read through อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบหลายๆคนเลยนักแสดงร่วมด้วยค่ะ
เข้าขากันได้ไหมคะ
ก็โอเคนะคะ สนุกดีน่าสนุกค่ะน่าสนุก
เองอาจจะโดนคอมเมนต์เรื่องการแสดงมาซะเยอะเรื่องแบบอาจจะเล่นแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องแบบไม่ใช่น้องอายุจริงๆอายุเท่ากันค่ะ ก็น่าจะแบบโอ้ยพัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ ล่าสุดเจอก็คือแบบโอ้ยสนุกเลยเล่นกันสนุกเลยค่ะ
กังวลบ้างไหมแบบเออว่าเราแบบเราก็นางเอกแถวหน้าอยู่แต่พอมาเจอบอมอะไรอย่างเงี้ย
เราเชื่อมั่น
ทำไมอ่ะบอมก็เป็นไม่ไม่หรอกค่ะ ปกติแหละ ก็เราแสดงกับใครก็ได้ แล้วก็น่าจะแบบพาก็พากันไปด้วยกันหมดอะค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนใดคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่เชื่อว่าแบบองค์ประกอบโดยรวมมากกว่าค่ะ แล้วบอมเขาก็แบบก็เก่งขึ้นเยอะเลยค่ะอืม
เราการันตีไหมคะเออ
เออ
ค่ะ
ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะก่อนก่อนเออ
ฝีมือพัฒนาขึ้นแล้ว
เขาก็ได้ไปลองบทมาหลากหลายรูปแบบนะคะอืมก็ต้องต้องรอดูกันค่ะ ไม่กังวลค่ะ แต่ตอนเนี้ยกังวลมากเพราะว่าเขย่าหัวไม่ได้เลย
นี่ปีหน้าคือจะได้ดูหรือว่า
เออเรื่องฉายเนี่ยยังไม่แน่นอนค่ะ แต่ว่าเปิดกล้องก็น่าจะแบบราวๆเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมค่ะขอบคุณค่ะ